ของไฮดี้ เดี๋ยวให้ไฮดี้ไป เดี๋ยวจะได้แบบให้ไฮดี้มาเจอนี่เลยพี่จะได้ไม่ต้องรอ
เฮดี้ต่อถ่ายที่นี่เหรอคะพี่เต๋า
ถ่ายที่นี่เหมือนกันนะ
อ๋อ
ได้ได้จ้ะจ้ะ ครับ
ถ่ายรายการเดียวกันเหรอ
ใช่แต่สองเบรกคนคนละเบรก
แต่ถ่ายกับพี่กุลปะ
ใช่ครับ
เลิศ
ครับ
ออกงานพีอีกแล้ว พรีเวดดิ้งอีกแล้ว
เราฉายเดี่ยว
เออ
เราฉายเดี่ยวตลอด
ขึ้นห้องไปแล้วเหรอ
อืม
ฝากฝากหยิบให้ไฮดี้อันหนึ่งได้ไหม อยู่ห้องหกศูนย์เจ็ด เออ มีคีย์การ์ดอยู่ที่เคาน์เตอร์ ไม่มีเลย
ขอบคุณสำหรับดอกไม้นะคะเยอะมาก
มันมีคีย์การ์ดอยู่ที่เคาน์เตอร์อ่ะพี่ฝากให้ไฮดี้แต่ไฮดี้มันยังไม่ถึง
เยอะจริงดอกไม้
ขอบคุณค่ะ
ใช่ว่าไงเนาะ ได้ยินปะ
ได้ถึงพันดอกไหม
อืม
เอออยู่หกศูนย์เจ็ดมัน
ก็ดูดอกไม้ขึ้นเรื่อยๆเลยนะเนี่ย
เอ่อกล่องโมมันจะอยู่ตรงหัวนอนอ่ะฝั่งฝั่งในสุดอ่ะ
ดูดิขึ้นไม่หยุดเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะเมื่อกี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ใครส่งของขวัญให้ก็ขอให้รวย
<laughs> ส่งกันใหญ่เลยทีนี้
เออเดี๋ยวพี่เอามงกุฎมาพร้อม อิงเลย แล้วหนู อ่าโอเคโอเค
ๆทานข้าวยังคะถ่ายแล้วเรียบร้อยค่ะ วันนี้ใครไปโชว์ดีซีบ้าง วันนี้ใครจะไปเจอพี่ฟ้าที่โชว์ดีซีบ้าง
ปวดนิ้วมากเลย
ขอบคุณนะคะ ไปครับ น่ารักมาก ขอบคุณมาก คืองานอะมันใกล้จะหมดแล้ว วันนี้ก็วันที่สามแล้วใช่ไหม อยากให้ทุกคนไปทุกวัน ก็ไม่รู้ว่าจะจัดได้อีกเมื่อไหร่ หืม น่ารักขอบคุณนะคะ ส่งกำลังใจหน้าจอได้เลย อุ้ยขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลพี่ ฮัลโหลฮัลโหลครับอ๋อสัญญาณไม่ดีเลยวันนี้ฮัลโหลครับครับใช่ครับใช่ใช่ครับพี่
แกได้ยินเสียง
อือฮึ
ไอ้นั่นมาเสียงมาเสียงมานกเอ้ยถ้าน้องไม่สวย เอฟ ซี คอมเมนต์มาด่าแน่นะ
รักขอบคุณนะคะ หลงสุดใจ ขอบคุณนะคะ เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
เออไอพวกนี้คืออะไรอ่ะเพชรเพชร
น่าจะเป็นของขวัญค่ะ มันก็จะเป็นแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
มาเป็นแบบโอ้ยสร้อยเพชรเอ็นดู
ขอกระจกดูตาแป๊บนึงได้ไหม
เจ็บคิ้วด้วยสีอะไรดีนะสีมูดนะเสร็จแล้วเจ๊ทาปากแล้วค่ะ
เรา
ได้ไม่เป็นไรก็พอดีเขาไลฟ์ขายของอยู่
เราเราตื่นเต้นกับของขวัญน้องเยอะมากเลยอ่ะ
ฮะ
คนให้ของขวัญน้องเยอะมาก
อืม
เจ๊น้องไลฟ์สดใน TikTok เดี๋ยว เอฟ ซี คอมเมนต์มาด่าแล้วน้องไม่สวย
ไม่สวยก็เพอพี่หนูพี่ตุ๊กเร่งเนาะ
ไหน ไหนน้องไหนโอลิฟหรือว่านี่อ๋อเอ้ย
นี่
อยู่แล้ว
สวยแล้วเดี๋ยว
แต่น้องสวย
ทันอยู่
น้องสวยจริงค่ะ
ขอบคุณค่ะ <coughs> เสียงไม่มีเลย
เสียงไม่มี เสียงค่ะ
จริงๆหน้าไม่เปลืองรองพื้นนะเพราะว่ามีฝ่ามือเดียว
คือ
หน้าเล็กมากไม่เปลืองอะไรสักอย่างเลยหน้าเล็ก
ใช่
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
เป็นนางงามรุ่นใหม่ ใครแต่งหน้าให้ก็ได้ เพราะสวยอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะ
อืม ขนาดพี่หนูเขี่ยเขี่ยยังสวยเลยลูก
คาถาขุนแผนคืนสุดท้ายค่ะ อุ๊ยหลุดจริงจะไม่บอกนะเนี่ย
สายมูเหรอ
เพลง
พี่น้อง
อิงฟ้าสายมู
ไง เพลงสายมู
น้อง เพลงคาถาขุนแผน
เพลงเหรอ
ใช่ค่ะ
คาถาขุนแผน
ที่มันร้องโอมสิทธิท้าวพื้นเจริญศรีอย่างนี้ค่ะที่ดังใน TikTok
อืม
หากันนะ
แฟนคลับอยากให้ร้องที่งานหมอลำ
คาถาขุนแผนนี่คือร้องได้ทุกสถานการณ์ใช่ไหมถ้าแบบ
นายทานข้าวแล้วใช่ไหมคะพี่ตุ๊ก
เรียบร้อยแล้วเขาเสร็จหมดแล้ว
อ๋อเขาจะมาได้ผมไหม
มาสิ
อ๋อไม่ใช่เอามาเลยไหมความหมาย
เดี๋ยวก่อน
ไม่ไม่
อืม
ให้น้องไอ้นั่นไปก่อนห้องมันเล็ก
แขกเสร็จก่อน
หนูช่วยปัดขนตาล่างไหมคะ
อืม
อ่ะเอาไว้ละ คนรักคน
พี่ตุ๊กทานขนมจีน
อ๋อ
เมตตา
ไหม
ให้ลูกโด่ง
ยังกลัวท้องเสีย
พี่ตุ๊กหนูทำสะอาด
ดังกับเขา
ไม่เชื่อ
เถิดนะชื่อเสียง
อย่างนี้ไม่ได้นะพี่ตุ๊กหนูไม่ได้ใส่เช็ดชู่นะ
แล้วพี่ต้องการพี่ใส่ทิชชู่ไง
ขนมจีน ขนมจีนน้ำยาใส่ปลานะไม่ใส่เช็ดชู่
เอาไม่ได้แล้วพี่ต้องกินใส่ทิชชู่ เท่านั้น เดี๋ยวขอเปิดฟังหน่อยนะคะ
Why? ชื่อเสียงก้องฟ้า
อ๋อ
โอ้ย
คนรักมา
โอ้เนาะ
โอเคค่ะ
เขาถ่ายสวยดี
ถ่ายเหมือนหนังค่ะ
อืม
ติ้นมาเลย
เราก็กลัวว่าจะรบกวน
ไม่เป็นไรให้แฟนคลับฟังด้วย
ต้นฉบับใครร้องอ่ะ
ผู้ชายค่ะ
อืม ใครเป็นคนแต่ง
เข้าใจแต่งเนาะ
อืม อันนี้หนูไม่เคยบอกให้ใครเล่าให้ใครฟังใช่ไหม
ค่ะ
มีเคล็ดลับอีกหนึ่งอย่างโอเคเลย เดี๋ยวขอดูก่อน อืม
อ้าวปิดทำไมอ่ะ
อ่ะจะดูว่า
เขาแต่งมาดีนะ
อืม จะดูคนแต่ง อืมเจ้านี้มัน cover เสียงมันดี อืมคนมา cover เยอะมากเลยนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ เหมือนหัวตามันไม่ลง ดูช่วง
ทิ่มเหรอลูก
มาแล้วยัง
กำลังมาครับ
โอเค
เอาเลยค่ะ
ขออายไลเนอร์หน่อยนะคะมันเขียนหัวตา
อ๋อ
ดินสอ
ของน้องไฮดี้นี่เขามาแต่งหน้าที่ไหนอะครับ
เมจิก
แต่งหน้าห้องนู้นนะเขาแต่รู้สึกว่าสินฟ้าเขามีช่างให้
อีกห้องหนึ่ง อ๋อ ครับโอเค
ทาง
น่าจะเป็นทีมของเขานั่นแหละ
ใช่เดวันเต้อะเขาเขา
ครับเดี๋ยวน้องน้องกำลังมาครับ
อืม
ใครมีช่างแจ้
ใช่เทปสามของไฮดี้กับน้องกุลมันเป็นของลูก
อันหยก on air ที่ไหนอะครับอันนี้
เอ่อช่องสามวันอ่ะวันไหนวะเนี่ยจำไม่ได้
on ช่องเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็หลังจาก on ช่องเสร็จแล้วก็มันก็จะคือเนื้อหามันเยอะอะเราจะตัดมาส่งในไลฟ์หน้าเฟซเอา
อืม อ๋อ
อืม
ก็คือแบ่ง on ช่องด้วยแล้วก็แบ่งมา
ใช่
on เฟซบุ๊ก
ใช่ใช่ใช่ on ช่องมันเวลามันน้อยเวลามันไม่พอ
ครับ
เราก็เลยตัดให้คนไปดูด้วย โยนเข้าไลฟ์ไปเลย
ดีกว่าเดี๋ยวนี้ออนไลน์ก็
อืม เนาะ
สบาย
ใช่ใช่
ขอบคุณค่ะ อืม
ดึงออกมาติดหู
เดี๋ยวเก็บลูก
เดี๋ยวน้องเปลี่ยนเสื้อผ้าห้องนอนไปเลย
ได้ครับ
เจ็บหัวตาใช่ไหม
นิดนึงค่ะ
ลูกหมาแต่
เสร็จยัง ฝั่งนู้น
เฮ้ย
ชุดแล้วก็รองเท้า
ได้นะ
ก็เป็น
ไอ้หนูถ่ายรูปตอนหวีผมบ้างสิ
เอามาถ่ายให้ จับเราจับจับเรา
กล้องใครกล้องใครอาหารมาทางนี้
จับจับน้องเรา
อือฮึ เดี๋ยวค่อยมาแต่งค่ะ
ได้
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้
ไม่ตายแล้วนกเอ้ยมึงใส่หน้ากากด่วนเลย
ไปแล้วไง
ผิดกันคนละเรื่องเลย
ปิดเลยจ้ะไม่ต้องเห็นหน้าฉัน
ปิดหน้าปิดหน้าทั้งหน้าเลย
ได้
ปิดทั้งหน้าเลยค่ะเกลียดพี่หนู
ตายแล้วใจร้าย
เอ้ย
ใจร้ายใจร้าย
นกเอ้ย
เกลียดพี่หนูตรงนี้แหละ
เอากันไกลไหม
ได้
ไปได้ ถอดเสื้อเพื่อ เอ้ยเราไปเปลี่ยนที่ห้องน้ำห้องห้องนี้ใช่ไหมคะ
คอนซีลเลอร์นี้อันนี้อ่ะ
เสร็จแล้วเปลี่ยนตัว
ซีเลอร์
จะเอาปิดตรงไหนลูก
รอยสิวนิดหน่อยค่ะ
เอาออก
นอนดึก เอ้ยไม่ใช่นอนน้อย
ไหน
อืม
อ่า
เอา
ลงไป
เดี๋ยวเอากรรไกร
ห้องนี้
แงบนิดนึง
อ๋อ
ก็ตรงนิดนึงหางคิ้ว
นี่ไง เอาเลย
อืม อ่าเม็ดเลย
นะครับ
โอเค
เอาขนมไหมคะเดี๋ยวเอาให้
กินข้าวกันมาก่อนหน้านี้
น้องก็กินอาหารโรงเรียน
กินไข่เจียวข้างล่างอะ
เราเราก็หากินแถวนี้นะ
อะไรนะ
ข้างหน้าตึกของกินเยอะมาก
มาก ไปบ่ายๆอย่าลงไปนะ
ทำไมอ่ะ
หมด
อ๋อ
มีไข่เจียว มีอะไรเต็มเลยข้างล่าง
เห็นก็บอกน้ำที่ขายข้างตึกเขาขายแพงปะ
ไหน
พวกแก้วน้ำพวก
โทรศัพท์ใครหรือเปล่า
เอ้ยเหมือนโทรศัพท์ใครโทรศัพท์
ค่ะ
นี่หนู
ค่ะ
มันมีลูกชิ้นปิ้งรถเข็นไหมน้ำจิ้มอร่อยมาก
ค่ะ ค่ะ
อืม มีใครจะซื้อมาวันนี้หนูฝากซื้อบ้าง
ทำงานอยู่ค่ะ
อันนั้นพี่ปุ๊กกินอยู่น่ากิน
ไม่มีใคร
เห็นไลน์แล้วแต่ไม่ได้อ่านเลยใช่พี่กลับค่ำๆเลย
มีคนให้กำลังใจอิงฟ้าจริงเหรอขอบคุณนะคะ
พี่หนูกลับค่ำๆเลย
เดี๋ยวฟ้าต้องลงแล้วไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมถ่าย
จ้ะ
ที่สุดเลยนะขั้นคนละ
รายการแล้ว ขอบคุณค่ะ
ที่ของเธอ
อืมไม่มีใครรื้อให้ได้เลยค่ะเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
เรียบร้อยไหมคะ ไป
ไปละไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะทุกคน
ร้านใหญ่ๆร้านไอ้หลินนะไปหยิบร้านไอ้หลินมา
ทุกคน อ่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ นี่ช่างแต่งหน้าให้วันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะช่างทำผม
คุณหมอไงคะ พี่นก
โอ้ยมีหมวกให้พอดีเลย
เอ้ยว่ะ
นะคะ วันนี้มากับพี่เต๋าค่ะ
เดี๋ยวเจอกันคืนนี้
เฮ้ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะทุกคนขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะ
เปลี่ยนเสื้อผ้ากัน
สวัสดีค่ะ
หมอลำคืนนี้
เจอน้องโอลีฟด้วยนี่ใช่ไหม
ซ้ายมือค่ะลูก
โรตีเนย โรตีเนยกรอบ
คนนี้หรอ
โอเค
ใช่
อ้าวคนนี้หรอ
สวัสดีค่ะน้องโอลีฟกำลังไลฟ์ TikTok อยู่พอดีเลย สักหนึ่งแมตช์มา
ยังไงมาแล้วอุ้ย
ต้องสักหน่อยหนึ่งแล้ว อยากได้ยิน
อันนี้คือโตเกียวไปด้วยดิ
ได้ดูแต่ในคลิป
เดี๋ยวเดี๋ยวทักทายกันเบาๆไปก่อน
วันนี้วันนี้ วันนี้มาให้พี่อิงฟ้าเลย
โรตีในกรอบหนึ่งแมตช์เร็ว
เอาโกรธเลย
โตโตเกียว
แล้วเขาไทยหน่อย
โตเกียวในกรอบ
พูดหน่อยพูดหน่อยโตเกียวอะไรนะ
มันคือโตเกียวในกรอบนะคะ
อ่ะถามพี่อิงฟ้าว่าอะไร
พี่ฟ้าโตเกียวในกรอบไหมคะอะไรนะ
อ้อนๆหน่อยเขินอะไรโอลิเอาแบบอ้อนๆเอามา
อืมพี่ฟ้าโตเกียวในกรอบไหมคะอะไรนะ
น่ารัก ปกติพี่เคยดูแต่ในคลิปแบบในในนี่เนาะในโซเชียลเออได้เจอตัว
TikTok เลย TikTok
นายอย่าลืมติดตามพี่ฟ้าใน
จริงแล้วน้องน่ารักเนาะ
TikTok ด้วยนะคะ
ไหนเต้นท่าพี่อิงฟ้าพี่ฟังมาดูเลยเร็วเร็วเอาได้เร็ว
ยังไง
อ่ะเหมือนเลยเหมือนเออเออ
เออเออ โอเคมาถ่ายรายการเหมือนกันใช่ไหมคะ
ไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันค่ะ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
แค่นี้นะคะทุกคนบ๊ายบุย
ห้องนี้เหรอคะ